อาตมาภาพ หลวงตาสนองอภินันโท บวชเมื่ออายุมากแล้ว อายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเลยนะบวชบวชตอนนี้ก็ได้ยี่สิบแปดพรรษาผ่าน นะบวชที่วัดป่าวรสิทธิ์โสพลอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามก็ย้ายมาอยู่วัดป่าสามัคคีบ้านเกิดอยู่ตรงนี้มาจากนี้ไป ก่อนที่จะได้มาอยู่ป่านี้ได้ลาคุณแม่ ตอนนั้นแม่อายุแปดสิบ บอกว่าจะไปอยู่ป่า ได้ไปดูสถานที่ปฏิบัติอยู่แถวทองผาภูมิไปทางที่เห็นบรรยากาศเหมาะต่อ อยู่กับกระเรียงอยู่คงจะได้เหมาะกับ ความรู้สึกของตนเองที่บวชมามุ่งที่จะบำเพ็ญ แม่บอกว่ารอให้แม่ตายก่อนนี่แปดสิบแล้วด้วยตาย ก็เดินหาเออยู่ในป่าตรงไหนพอจะเหมาะได้ ไปตรงป่าทางตัดเดียวไปทางป่า บ้านเป็นรัวเป็นต้นไปดูก็เห็นว่าสู้ที่นี่ไม่ได้ที่ได้เคยเลี้ยงโคเลี้ยงควายตนเองเมื่อตอนเด็กๆก็เคยเลี้ยงโคเลี้ยงควาย ก็เลยเห็นสถานที่เออพอที่จะมาอยู่ประพฤติปฏิบัติได้ นะพอมาอยู่แล้วก็ได้มี ญาติโยมแม่สำนึก พ่อค้าเป็นต้นนะ ได้มาร่วมอุปถัมภ์อุปถัมภ์ เกี่ยวกับทางป่าไม้ได้มาดูมาแล ว่ามันจะพระมาอยู่นี่จะมาทำลายป่าหรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ได้มาทำลายหรอก แต่จะมาอยู่เพื่อที่จะมาเกื้อกูลถ้าพอช่วยได้ก็จะช่วย ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ถ้านอกจากปฏิบัติตนแล้ว เราก็จะได้ช่วยปลูกป่ากันก็เกิดการช่วยดูแลปลูกป่ากัน แต่ก่อนเป็นอย่างที่โยมพ่อผู้ใหญ่วิเศษได้พูดแหละปลูกกันหลายครั้งเป็นการปลูกเฉลิมพระเกียรติ แต่ท่านที่ปลูกเฉลิมพระเกียรติก็มีท่านที่เอาควายมาเลี้ยงเฉลิมพระเกียรติก็มี อย่างนี้นะ <laughs> มันก็เหยียบ ก็เลยรอดน้อย โอกาสที่จะรอดก็มีน้อยก็เลยเห็นว่าเออเราน่าจะมีวิธีช่วยกันเงินทองที่ญาติโยมทำบุญมาก็น่าจะได้เกื้อกูลไปเพราะเราไม่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไร ก็สร้างโบสถ์เยอะเหมือนกันโบสถ์อยู่ตรงนี้โยมไปดูก็เห็นเด้อเป็นโบสถ์ราคา เอาหลังคาเป็นฟ้านะแล้วก็มีลูกหินวางวางก็เป็นโบสถ์ให้แล้ว และก็ช่วยการดูแลป่านะมีญาติโยมมีทั้งป่าไม้แล้วก็ ในชุมชนหลายช่วยหลายคนช่วยดูแล ตรงนี้ประมาณคิดว่าประมาณร้อยกว่าไร่ที่ปลูกเสร็จแล้วก็บังเอิญทาง หน่วยงานของทหาร ทหารช่างที่ร้อยเอ็ดเนาะ มาหน่วยมาจากมูลนิธิอุทกพัฒน์ร่วม และก็มาขุดหนองน้ำแห่งนี้ชื่อหนองตาหีบ พอดีการขุดนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งก็เอาดินไปถม พอไปถมก็ไปทับต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้เก่าก็เป็นปุ๋ยเราก็ต้องลุยปลูกใหม่ ต้นไม้เก่าเป็นปุ๋ยเราก็ลุยปลูกใหม่แต่ปลูกใหม่ตอนแรกว่าคิดว่าน่าจะปลูกง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายดังที่คิด ปลูกแล้ว ปลูกครั้งที่หนึ่งเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกครั้งที่สอง เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกสามครั้ง เหลือน้อยเกินกว่าที่เราจะ ตั้งใจแล้วมันเสียดายกล้าไม้นะที่โยมช่วยกันดูแลเอาใจใส่มาทาง ซี พี บ้างทางนู้นบ้างทางนี้บ้างอย่างโยม โยม สารวัตร วิรุณท่านว่านั่นแหละ เคยมาปลูก บางท่านนะเนี่ยผมปลูกตรงนี้ไปไหนไปไหนมันก็ตายแล้วมันถึงไม่เห็นบอกมันไปไปไหน อย่างเงี้ยก็เลย คิดว่าจะต้องใส่ สปริงเกอร์จึงมีโครงงานทำสปริงเกอร์ขึ้นมา ทั้งสปริงเกอร์ตัว เล็กๆหกร้อยกว่าหัว นะได้อาศัยทุนส่วนหนึ่งจาก บริษัท ซี พี ออนใช่ไหม เออ แล้วก็ญาติโยมที่ทำบุญทำกฐินทำอะไรมาอาตมาก็ลงไปหมดนั่นแหละเฉพาะท่อก็โยมถ้าเดินโยมเดินดูโอ้โหเยอะแยะทางนี้ก็ไปทางนู้นก็ไปทั้งท่อเล็กท่อใหญ่ บางคนบอกไม่คุ้มหรอก อาตมาก็คิดว่าไม่คุ้มเหมือนกันแต่มันคุ้มที่ใจ มันได้ที่ใจมันอิ่มใจ ต้นไม้ต้นหนึ่งหนึ่งมันให้ออกซิเจนเท่าไหร่ผู้รู้เขาเขาบอกเลยนะเขาว่าเท่านู้นเท่านี้นะอ่ามาคิดว่าเออให้คนหายใจบริสุทธิ์ให้มดแดงมดดำหายใจบริสุทธิ์มันก็ชื่นใจแล้ว เกิดบางมีองค์ใดองค์หนึ่งท่านไปนั่งสมาธิบรรลุอรหันต์เกิดมาองค์หนึ่งมันบุญขนาดไหนใช่ไหมแต่อาตมาก็เลยไม่คิดว่าเป็นเงินเป็นทอง แต่คิดว่าทำยังไงเงินทองที่โยมได้มาให้เกิดประโยชน์ นั้นก็เลยเอามาลงทุนตอนนี้มีสปริงเกอร์ใหญ่ๆสามารถยิงรอบตัวได้ถึงสามสิบเมตรวันนี้จะไปโชว์โยม นะ โชว์โยมนะใครอยากจะอาบน้ำก็อาบน้ำสปริงเกอร์ได้ และยังมีโครงงาน อ่าฝั่งนู้นประมาณร้อยไร่ที่เราจะไปปลูกวันนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าไร่ญาติโยมมีมีเวลาน้อยก็ปลูกสักต้นหนึ่งท่านใดมีเวลามากกว่านั้นก็ปลูกทั้งวัน อ่าอันนี้ก็แล้วแต่โยมนะ อ่ามีต้นกล้าได้จากคุณโยมอาจารย์ประชาได้จากไหนบ้าง เออจากโรงเรียนมหิธร ราชมงคลเห็นว่าได้มา หลัก สองพัน กว่าต้นเออนอกจากนั้นแล้วมีต้นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะก็อยากจะให้โยมเอาไปปลูกที่บ้านด้วย เออถ้าปลูกที่นี่แล้วก็ช่วยกันเอาไปปลูกอย่างต้นขี้เหล็กเนี่ยต้นขี้ต้นขี้เหล็กเป็นประโยชน์มาก อาตมาดูในที่ เขาเรียกอะไรสมุนไพร สามารถแก้โรคเบาหวานได้ว่างั้นนะเออขี้เหล็กเนี่ยแก่นขี้เหล็กเอาไปต้มแล้วก็สามารถดื่มแก้โรคเบาหวานได้ นะดังนั้นท่านใดเป็นเบาหวานก็ลองเอา ขี้เหล็กไปนั่นดูก็ได้เป็นที่อยู่ของมดแดงมดแดงนะเพราะมดแดงนี่เห็นว่าญาติโยมก็ชอบ เป็นประโยชน์หลายอย่าง ดังนั้นการปลูกต้นไม้ที่เหลืออยู่นี้นะตอนนี้มันได้ประมาณแล้วประมาณสัก น่าจะสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าเราช่วยการปลูกที่อาตมาตั้งใจว่าจะให้รอด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยปีนี้ขอให้เป็นปี สุดท้ายในการจัดแบบงานอย่างนี้ต่อไปใครอยากจะมาปลูกก็มาปลูกแต่จะเชิญชวนก็คงจะไม่ได้เชิญชวนเป็นรายละเอียดเพราะว่าอายุตนเองก็แก่มากแล้วโยมแม่ตมาบอกให้อยู่สิบปีอ่ะให้อยู่ก็ให้แม่ตายก่อนตมาอยู่ไปอยู่มาท่านแปดสิบไปตายเอาเก้าสิบเอ็ด ไม่ใช่ตายง่ายๆนะตมาก็อยู่แล้วอยู่เลยใช่ไหม เลยต้องสร้างศาลาหลังใหญ่นี้ขึ้นมานะ เป็นศาลาที่อาตมาภูมิใจมากที่สุดเพราะกำลังของญาติโยมเสาก็อย่างที่โยมเห็นเห็นไหมไม้ไผ่ยังอยู่เลยนะไม้ไผ่ ต่อไปอนาคต พังเมื่อไรค่อยว่ากันเป็นอันว่า ให้เกิดประโยชน์กันแล้วกันนั้นวันนี้คนละเล็กคนละน้อย โยมก็ช่วยกันปลูกที่เหลือก็คงจะพ่อทายกบ้างพ่อคุณช่วยบ้างพระสงฆ์องค์เจ้าหรือท่านใดมา นั้นก็บุญกุศลตรงนี้เป็นการบูชาวันที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลก วันที่พระองค์สำเร็จ คุณสูงสุด คือความเป็นพระพุทธเจ้า นั่นคือชนะกิเลสชนะยังไม่พอยังเอาพระธรรมมาแจกจ่ายอาตมาเป็นพระที่ มีความรู้น้อย เรียนก็ไม่ได้เรียนกับเขา เรียนเรียนก็ไม่เก่ง ถึงขนาดคุณครูประจำชั้นอะอย่าเอาตัวอย่างไอ้สนองนะนะ เราได้ทำบุญเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า วันเกิดพระพุทธเจ้าวันที่พระองค์ประสบผลสำเร็จและ วันที่พระองค์ได้ตายจากโลก ทิ้งคำสอนอันประเสริฐสุดให้แก่เรา ใครศึกษาย่อมดับทุกข์ได้อย่างการให้ทานตนเองก็จิตใจสูงเป็นบุญเป็นกุศลและยังช่วยเกื้อกูลต่อสังคม การรักษาศีลตนเองก็เป็นผู้มีบุญไม่เบียดเบียนกันในสังคมโลกที่กำลังโยนขีปนาวุธลูกระเบิดเข้าหากัน นั่นเพราะเราขาดศีลกัน ถ้าเรามีศีลไม่ต้องมีตรงนั้นไม่ต้องมีคุกมีตารางก็ได้ เมื่อเป็นดังนั้น พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาจึงสอนศีลสอนธรรมให้แก่เราสุดท้ายทำให้เราจิตใจสะอาดสว่างมองชีวิตตามที่เป็นจริง มองเห็นชีวิตมันเป็นความจริงเช่นเราหายใจเข้าออกมันก็เป็นลมอันนึงดื่มน้ำก็เป็นน้ำอันนึงนะน้ำก็ไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายอะไรสุดท้ายแม้แต่ร่างกายที่เรามองเห็นความสวยความงามนั้นเป็นใจของเรายังไม่เปิดกว้างถ้าเราเปิดกว้างก็เห็นตามที่ท่านบอกเป็นแค่กองกระดูกที่คนหลงกองเลือดกองเนื้อกองแก่กองเจ็บกองตายสุดท้ายแม้แต่ อะไรนะโบราณว่า แม้แต่เงิน ในบาท เงินหนึ่งบาทลูกหลานก็ใส่ในปาก สับปะเรอยังควักไม่ยอมให้เรากลืนอะไรทำนองนั้นนะ เมื่อเป็นดังนั้นชีวิตของเราถ้าเราได้ศึกษาทำอย่างถูกต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง ความเจริญจิตใจก็ยกระดับจิตใจขึ้นไป นอกจากปฏิบัติธรรมแล้วพระสงฆ์ที่นี่ญาติโยมที่นี่ก็ช่วยกันในการดูแลรักษาป่า และตั้งใจสูงไปกว่านั้นอีก ตั้งใจว่าปีนี้แหละ ออกมีกฐินมีอะไรมาอาตมาจะทำ เครื่องสูบน้ำส่งไปถึงชุมชนเพราะชุมชนเองยังขาดน้ำ หมู่บ้านทางนี้ซึ่งเป็นคนละอำเภอเขายังได้มีสิทธิ์ที่เอาน้ำไปทำนาเป็นสิบไร่นับเกือบร้อยไร่อยู่ตรงนี้แต่ทำไมชุมชนของเราไม่ได้ ส่งพลังจากนี่เลยพลังวิสุทธิมรรค ภาวนาส่งไปหาชุมชนนะ ตั้งใจอย่างนั้น แต่จะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับถ้าได้ความร่วมแรงร่วมใจก็น่าจะทำได้ซึ่งปัจจุบันนี้มีพลัง พลังแสงอาทิตย์ ช่วยให้ประหยัดมากมาย นั้นก็ตั้งใจไว้ก็ไม่มากนะอาตมาคำนวณดูแล้วไม่เกิน สามแสน บาทสามารถทำได้นี่ก็ตั้งใจไว้ว่าไม่น่าจะเกินสามปีคงจะช่วยชุมชนได้อันนี้ก็ตั้งใจไว้นั้นบุญใดกุศลใดที่สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมแรงร่วมใจผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนทุกท่านที่ได้เป็นกำลังให้แก่อาตมาภาพพระสงฆ์ที่อยู่กันนี้ ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ที่เราได้บูชาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงโอบอุ้มคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อย่าได้มีความคับแค้นข้องขัดในชีวิตปรารถนาสิ่งใดเพื่อกูลแก่ครอบครัวญาติมิตรจงสำเร็จโดยพลัน